เผยชะตาชีวิตปุ๊กกี้ปริศนาอดีตนักร้องดังหลงผิด เผยชะตาชีวิตปุ๊กกี้อดีตนักร้องดังหลังหลงผิดเป็นดาราชื่อดังที่มีทั้งชื่อเสียงเงินทองอีกด้านเต็มไปด้วยความกดดันทำงานหนักหามรุ่งหามค่ำและสิ่งยั่วยวนมากมายถ้าจิตไม่แข็งพอก็จะพ่ายแพ้ต่อสิ่งยั่วยุเหล่านั้นโดยเฉพาะยาเสพติดซึ่งเป็นสิ่งเลวร้ายที่สุดหลังชีวิตต้องเจอเรื่องราวมรสุมความรักและยิ่งกว่าละครของอดีตนักร้องสาวชื่อดังปุ๊กกี้ปริศนาหรือปุ๊กกี้ชาลาล่า โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้เปิดใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับชีวิตตัวเองในรายการทีวีระบุว่าขณะที่ตัวเองกำลังโด่งดังแต่ทำให้คุณแม่ของตัวเองช็อกเมื่อรู้ว่าลูกตั้งท้องยอมทิ้งชื่อเสียงเงินทองอาชีพนักร้องไปกับสามีโดยเจ้าตัวบอกว่าบูชาความรักมากจนหน้ามืดตามัวส่วนเรื่องลูกคนที่สองที่เกิดกับต๋องวงทูอดีตสามีเป็นคนดูแลโดยปุ๊กกี้บอกว่าไม่มีใครเข้าใจว่าทำไมทุกคนตัดสินใจแล้วว่าปุ๊กกี้ทิ้งลูกพยายามไปเจอลูกที่โรงเรียนแต่เมื่อลูกเห็นหน้าเราลูกวิ่งหนีปุ๊กกี้เผยยังช้ำใจด้วยว่าสามียังมีเมียน้อยเป็นเพื่อนสนิทของสาวปุ๊กกี้เองด้วย ทั้งนี้จุดเริ่มต้นสงสัยว่ามีอะไรกับใครแต่คิดไม่ถึงว่าเป็นผู้หญิงคนนี้แถมยังมีลูกด้วยกันอีกแต่เราไปไหนไม่ได้ทางเดียวที่จะไปคือหนีไปแต่บ้านก็บ้านเราต้องกระเตงลูกไปอีกมีทางออกทางไหนได้โดยก่อนหน้านี้ไม่นานอดีตนักร้องสาวยังออกมาปฏิเสธเรื่องค้ายาเสพติดเรื่องการค้ายานั้นหากทำจริงคงอยู่ถึงตอนนี้ไม่ได้อย่างไรก็ตามก็มีข่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเข้าตรวจค้นบ้านพักในหมู่บ้านก่อนจับกุมผู้ต้องหาไว้ได้หลายรายหนึ่งในนั้นคือปุ๊กกี้ที่ถูกจับได้พร้อมแฟนและชาวไต้หวัน